สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เก๋สาวใต้ไกลถิ่นนะคะ ก็ขออนุญาตแหลงใต้นะคะ วันนี้เก๋ก็เก็บบรรยากาศนะคะ เอ่อ รูปดอกไม้สวยๆ แล้วก็บรรยากาศดีๆนะคะ แถวๆบ้านมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็ห่างหายไปนานเลย เก๋ก็ไม่ได้ลงคลิปนานๆมากแล้วนะคะ ประมาณสี่เดือนได้นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่างานเยอะมากนะคะ อ่า วันนี้ที่เห็นกันเนี่ยค่ะ เป็นดอกสีชมพูสวยๆ นี่ก็คือดอก เอ่อ อัลมอนด์นะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะเอ่อสวยมากเลยค่ะ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นลูกอัลมอนด์นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ก็เกิดแถวแถวบ้านนะคะ แถวแถวไร่ที่เก๋ทำอยู่นะคะ ตอนนี้งานเยอะนะคะ เพราะว่าช่วงสี่เดือนนี้ที่ไม่ได้ทำไปทำไร่มานะคะ ก็มีหลายๆคนที่ถามมานะคะ แล้วก็สงสัยว่าหายไปเลย สาวใต้หายไปไหนนะคะ งานเยอะนะคะ เพราะว่าเก๋เป็นล่ามภาษานะคะ แล้วก็ทำเป็นเด็กสวนเด็กไร่นะคะ ทำสวนองุ่น แล้วก็ไร่น้ำมันมะกอกหรือว่าไร่องุ่นสวนน้ำมันมะกอกนะคะ นี่ก็เป็น เอ่อ แถวแถวที่เก๋ทำ เอ่อ น้ำมันมะกอกนะคะ เพื่อนๆ ช่วงนี้นะคะ ดอกไม้นี่ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็มีดอกไม้สีเหลืองๆเนี่ยออกเพียบเลยค่ะ แถวแถวบ้านเก๋ปีนี้หิมะไม่ตกแม้แต่นิดเดียวนะคะ ที่คนใต้เขาเรียกว่าไม่ตกแม้แต่เต็ดเดียวก็ไม่ตกนะคะ <laughs> ก็เป็นอะไรนะ เป็นดอกไม้สีเหลืองๆนี่ออกเพียบเลย เพราะอากาศค่อนข้างที่จะหนาว แต่ว่าไม่หนาวมากนะคะ เป็นอากาศค่อนข้างที่จะอยู่ในเขต เอ่อ ยุโรปโซนเกือบจะร้อนนะคะ แถวที่เก๋อยู่เนาะ ก็นี่ก็เป็นแถวที่เก๋ทำ เอ่อ เอ่อ ปลูก เอ่อ อะไรนะ เอ่อ น้ำมันมะกอกเอาไว้นะคะ นี่เป็นรูปของเมื่อปีที่แล้ว เก๋ก็เอามาเป็นภาพบรรยายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็เมื่อปีที่แล้วนี่ก็ได้เยอะพอสมควรนะคะ เป็นของทางฝั่งของเก๋แล้วก็ เอ่อ ส่วนของพ่อของแฟนนะคะ มีทางเมล็ดมันก็มีหลายพันธุ์นะคะ เพื่อนๆ นี่ที่เห็นนี่ก็จะมีมะกอกสีเขียว แล้วก็มะกอกสีออกม่วงๆแดงๆนะคะ เนี่ยค่ะ ตามรูปที่เห็นเนาะ ทางแบบว่านแล้วก็แบบ เอ่อ ไม่ว่านนะคะ พาไปทำผลิตน้ำมันมะกอกนะคะ เพื่อนๆ เก๋เคยทำคลิปไว้แล้วนะคะ แล้วนี่ก็เป็นทุ่งนาข้าวสาลีนะคะ นี่ก็เป็นต้นไม้ที่ว่าดอกไม้สีเหลืองนะคะ ที่ออกตามโคนต้นมะกอกนะคะ ช่วงนี้ก็จะออกช่วงหน้าหนาวตอนต้นเดือนมกราคมกุมภาเนี่ยค่ะ เขาจะออกหน้าหนาวนะคะ ดอกเนี่ย ก็สวยไปอีกแบบนะคะ แบบว่าเรื่องอารามไปทั่วเลยค่ะเพื่อนๆ สวยมากๆเลย ถ้าใครมาเห็นกับตาจริงเนี่ย คือแบบว่าจะมีความงดงามมากๆนะคะ เก๋พยายามพูดที่จะพูดให้เร็วนะคะ เป็นคนใต้ที่พูดเร็วด้วย แต่ก็พยายามพูดให้เร็ว เพื่อให้ เอ่อ ครบห้านาทีนะคะ เพราะว่าส่วนมากจะทำคลิปประมาณห้านาทีนะคะ ใครฟังไม่รู้เรื่องก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ต้องกราบขออภัยด้วย ส่วนตรงนี้นะคะเป็นไร่องุ่นนะคะ หรือว่าสวนองุ่นของเก๋นะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีแม้แต่ใบนะคะ ตอนนี้กำลังตัดกิ่งนะคะ ปีนี้ต้องบอกว่าเก๋ตัดเองนะคะ ไม่รู้ว่าจะมู่มากกาไกนะคะ เพื่อนๆจะออกหรือไม่ออกนะ <laughs> เดี๋ยวต้องมาดูเมื่อปีที่แล้วนี่ก็คือรูปเมื่อปีที่แล้วนะคะ ผลผลิตนะคะองุ่น ดกมากๆเลยค่ะ สร้างรายได้กำไรให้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 ดีเลยค่ะส่วนปีที่แล้วนี่ก็คือแบบว่าได้รับฉายาแบบเจ้เลยนะคะ <laughs> พูดเล่นค่ะพูดเล่นนะคะ มีหลายๆคนเอฟเซลมาว่าเจ้นะคะ เจ๊เก๋เนาะองุ่นก็ดกมากๆเลยค่ะองุ่นจะเป็นพันธุ์สำหรับนำไปทำผลิตไวน์นะคะเพื่อนๆไม่ใช่สำหรับกินเนาะเพราะว่าสำหรับกินเนี่ยหลายๆคนคงจะเห็นที่ว่าจะลูกเขาจะใหญ่นะคะ แต่ว่าพันธุ์ที่เก๋ปลูกเนี่ยจะเป็นพันธุ์เล็กลูกเล็กนะคะ ซึ่งเก๋จะขาย ให้กับโรงงานผลิตไวน์นะคะเพื่อนๆมีทาง ที่สามารถนำไปผลิตเป็นไวน์แดงนะคะ ก็คือนี่ก็คือเป็นสีม่วงๆเนี่ยค่ะลูกเขาเนาะนี่ก็คือทำไวน์แดงนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะเป็นไวน์ขาวนะคะก็สีขาวเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศแถวๆบ้านนะคะข้าวสาลี่เนาะก็เป็นเด็กชนบทคนนึงนะคะที่อยู่ในประเทศอิตาลีนะคะนี่ก็หลังจากนี้ถ่ายคลิปก็เป็นช่วงของตะวันตกดินนะคะแถวแถวบ้านเกนี่ตะวันตกดินสวยมากเลยค่ะซีซั่นจะสวยเลยค่ะทุกวันนะ แต่ละเดือนนี่ก็จะมีความเปลี่ยนแปลงนะคะเพื่อนๆวันนี้เกก็เอาบรรยากาศแถวแถวบ้านแล้วก็เอาเสียงอันไม่ไพเราะมาฝากเพื่อนๆก็แล้วกันเนาะเพราะว่าธรรมดาจะไม่ค่อยพูดเท่าไรจะส่วนมากจะเป็นเก็บภาพมากว่าเพราะว่าไม่ค่อยชอบเสียงตัวเองเท่าไรนะคะแต่ก็มีหลายๆคนว่าคิดถึงนะคะอยากให้เก๋ได้คุยนะคะวันนี้เก๋ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะสาวใต้ไกลถิ่นสวัสดีค่ะคิดถึงทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ